เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูอาการของน้องเปาเปาครับนี่ครับ นอนเฝ้าที่เปาเปาของเขาครับ เขาจะล็อกคุณพ่อ อ๋อโอ้ยโอ้ยเจ็บมากเลยครับผม ทำอะไรคุณพ่อ สวัสดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูอาการของน้องเปาเปาครับ นี่ครับ อาการเกี่ยวกับดวงตาครับ น้องรถถังแล้วครับผม น้องรถถังอยู่นี่ นี่ครับผมน้องรถถังอยู่นี่ นี่ครับ นอนเฝ้าที่เปาเปาของเขาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูอาการของน้องเปาเปาครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากครับผม หลังจากที่ เราได้ให้น้องกินยาครับ กินยาเสร็จแล้วก็ ล้างตาครับ กินยาเสร็จแล้วก็ล้างตาครับ อาการถือว่าดีขึ้นเยอะครับผม หลังจากเมื่อก่อนเนี่ยโหไหลแบบน้ำตาไหลเยอะมากเลยครับผม นี่ครับ นี่ฮะไหลน้ำตาไหลจนมาถึงปากครับ เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ ก็นี่ฮะ ก็ถือว่ายังไหลอยู่ครับผมแต่ว่าไหลนิดเดียวครับ ไม่เหมือน ครั้งก่อนๆครับนี่ครับ ส่วนคุณหมอจะออกมาดูวันไหนก็ ตอนนี้คุณหมอได้โทรเข้ามาแล้วครับผมนี่ฮะ คุณหมอได้โทรเข้ามาแล้ว โทรเข้ามานัด จะเข้ามาดูวันพฤหัสกับวันศุกร์2วันนี้ครับผม นี่ครับ คุณหมอตอนนี้มีอยู่ประมาณ2ทีมครับ คุณหมอมีอยู่2ทีม นี่ครับ ก็ หลักๆก็จะตรวจสุขภาพช้างอยู่แถวหมู่บ้านช้างอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ น้องมาหาแล้ว คุณพ่อครับ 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 นี่ครับ หาอะไรหาของกินมาให้หนูหน่อยครับ โอ้ โอ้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  น้องรถถังนี่ฮะน้องรถถังก็อยู่ไม่ห่างครับนี่แล้ว น้องรถถังอยู่ไม่ห่างครับผม เขาจะล็อกคุณพ่อ นี่ ดมไปแล้วคุณพ่อยังไม่ได้ล้างหน้าเขาว่า นี่ครับผม อยู่กับลูกสาวครับ ครับ คุณหมอนัดมาจะมาดูวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับ คุณหมอจะไปดูนัดอยู่2 วันครับวันพฤหัสกับวันศุกร์ ครับ เราก็ได้ดูแลเป็น เบื้องต้นครับผมเราก็ได้ดูแลอาการเบื้องต้นไปก่อน ก็ล้างตาแล้วก็เอาน้ำอุ่นประคบครับนี่ให้ลูกสาวของเรา ว้าว โอ้ มาดูลูกชายรถถังบ้างครับผมนี่เอามาดูลูกชายรถถังบ้าง นี่ลูกชายรถถังอยู่ไม่ห่างครับผม นี่ลูกชายรถถัง นี่ลูกชายรถถังนี่ลูกชายรถถังเข้ากล้องหน่อยสิ นี่ครับ คุณพ่อคุณพ่อ คุณพ่อหนูจะได้ไปหาเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ ครับหนูจะได้ไปหาเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ เอาจิกขาดไปแล้ว โอ๊ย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 หนูรักคุณพ่อมากๆนะคะ ดูอูบิดหูคุณพ่อเลยบิดหูคุณพ่อโอ้บิดหูคุณพ่อ โอ้บิดหูคุณพ่อนี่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 อ๋อโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมากเลยครับผม นี่ดูเขาบิดหูคุณพ่ออ๋อจะบิดหูคุณพ่อทำไมนี่ ฮะ คุณพ่อทำอะไรไม่ถูกใจเหรอครับคุณพ่อทำอะไรไม่ถูกใจเหรอครับ คุณพ่อทำอะไรไม่ถูกใจครับไปเอากล้วยมาให้หนูเลยคุณพ่อ นี่ฮะ นี่ครับตาน้องครับนี่ฮะถือว่าดีขึ้นเยอะเลยครับผมนี่ ฮะ ไหลนิดเดียวครับผม แล้วก็ ดวงตาที่เขาเป็นฝ้าขาวๆครับตอนนี้เริ่มหายแล้วครับ นี่ ดวงตาที่เขาเป็นฝ้าขาวๆนี่ฮะ ไหลไม่แรงแล้วครับผมไหลนิดเดียวนี่ครับพา FC มาดูครับนี่ ไหลไม่แรงมากละ ไหลนิดเดียวแล้ว นะครับ คุณหมอช่วงนี้ก็ พอดีวิ่งตรวจสุขภาพที่จะ เข้ามางานช้างนะครับ ช้างที่จะเข้ามางานช้าง ประมาณกลางเดือนนี้นะครับคุณหมอก็ต้องตรวจทุกตัวครับก่อนจะเข้ามางานช้างครับนี่ครับ คุณหมอก็จัดเวลามาเป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับที่จะมาดูอาการของน้องเปาเปาครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้นแล้ว นะครับ สำหรับอาการที่เกี่ยวกับดวงตาน้องครั้งนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับผมนี่ครับ นี่ฮะคุณพ่อก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับ หลังจากดีขึ้นก็ เปิดใจมาบอกกับทาง FC ได้ทราบครับผม ว้าว อันนี้ ก็ดีขึ้นครับผมดีขึ้นดีขึ้น พ่อครับพ่อของกินหน่อยครับพ่อ ของกินหน่อยครับพ่อหมวกกินไม่ได้ครับหมวกกินไม่ได้ครับหมวกกินไม่ได้ หมวกกินไม่ได้ครับนี่ลูกสาว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย กินไม่ได้ กินไม่ได้ครับโอ้กินไม่ได้กินไม่ได้ กินไม่ได้โอ้โห หนูรักพ่อนะคะ จุ๊บพ่อค่ะจุ๊บพ่อค่ะ นี่ จุ๊บพ่อค่ะ ดูเขาทำอะไรคุณพ่อนี่ทำอะไรคุณพ่อ นี่ครับ โอ้นี่ฮะ โอ้ยเขาจะให้ดึงคุณพ่อไปไหนนี่ไม่เอา ดึงคุณพ่อไปไหนไปเอาของกินมาให้หนูเลยค่ะ ดูเขาดึงแขนคุณพ่อครับดึงพ่อไปไหน นี่ ดึงคุณพ่อไปไหน นี่ครับ เริ่มแล้วล่ะ นี่ครับผม ขอรักคุณพ่อ น้องรถถังก็ นี่ครับ นอนเฝ้าอยู่ไม่ห่างกับพี่ตาลครับเนี่ย ถังนอนเฝ้าไม่ห่างครับนี่ ดู ปักขี้คัน นอน นี่ครับ เป็นไงบ้างพี่เปาเปาครับพี่เปาเปาเป็นไงบ้างครับนี่ ครับนี่อาการ นี่ฮะดวงตาน้องที่ นี่ฮะที่น้ำตาไหลครับ ตอนนี้ไหลน้อยลงแล้วครับผมไหลนิดเดียวเองนี่ นี่ฮะไหลไม่แรงมากแล้วหาอะไรมากระแทกปากหนูหน่อยสิคะพ่อ นี่หนูหิวค่ะ นี่ครับ เดี๋ยวสักพักเราจะพาน้องไปสวนยางครับ ทุกวันนี้น้องติดนอนช่วงตอนกลางวันครับ คือออกไปสวนยางปุ๊บ คุณพ่อกลับมาก็คือว่าน้องจะนอนเลยครับนู่นนอนแบบ ถึงนู่นครับเที่ยงบ่ายโมงครับน้องถึงจะตื่นครับนี่ครับ น้องชอบนอนที่สวนยางครับ ก็ แจ้งอาการให้ทาง FC ได้ทราบล่าสุดนะครับผม ก็ถือว่าดีขึ้นครับผมดีขึ้นเยอะเลยครับโอ้ ติดตาเลยครับผม หมวกก่อน ถือว่าดีขึ้นครับ ขอบคุณ FC มากๆครับผมที่ ติดตามแล้วก็แนะนำชี้แนะกันเข้ามาครับผมนี่ฮะ ที่เป็นห่วงน้องเปาๆครับ ขอบคุณ FC มากๆครับ สำหรับวันนี้ ผมเองแล้วก็น้องเปาๆครับผมนี่ฮะ ขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับผม นี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับนี่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม